อย่า อย่าบู เหม็นน่ะ โอ้ยอย่าอย่าค่ะอย่า โอ้ยฉันจะตกเป็นของคุณแล้วค่ะ คุณน้องตูด
<laughs> อะไร
โอ้ยอย่าอย่า
เราวางแผนมา
อย่าค่ะธนตูด โอ้ยโอ้ยธนตูดค่ะ โอ้ยฉันยอมแล้วค่ะ ฉันเป็นของคุณทั้งตัวทั้งหัวใจ
เสียงกระแดงจริง
โอ้ดูหน้ามันหนำใจแล้วอ่ะ หนำใจแล้วใช่ไหม หนำใจแล้วใช่ไหม โอ้ยก็ยอมแล้วว่า กลัวแล้วค่ะ กลัวแล้ว โอ้ยนี่ขู่กันในน้ำลายเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยเสียที่ใจร้อนอยู่เรื่อยเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเสียค่ะ โอ้ยเสีย ไม่เอาสิคะ ไม่เสียก็อย่าใจร้อนสิคะ อย่าใจร้อนสิคะ โอ้เสียใจ